สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องพาแซ่บ ชวนชิมอีกแล้วมื้อนี้พามากินยำปูม้ากุ้งสดจ้ะทุกคน ใส่น้ำปลาแดกนำมื้อนี้เราก็พามาเฮ็ดนี่ตำกระเทียมกับรากผักชีค่ะทุกคน ใส่พริกลงไปค่ะทุกคนพริกตัวนี้เป็นพริกที่เราบดๆแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ค่ะทุกคนอยู่เมืองนอกก็ต้องกินพริกประมาณนี้ค่ะทุกคนก็กำลังแข็งๆอยู่จ้ะ เฮาใส่พริกใส่แล้วเราก็ใส่ผงนัวของเรา น้ำตาลจ้ะ แล้วก็มีน้ำเชื่อมค่ะทุกคนน้ำตาลต้มของเรานั่นเองนะคะละลายน้ำร้อนมาค่ะทุกคนใส่น้ำปลาลงไปค่ะ <coughs> คนๆหน่อยหนึ่งค่ะทุกคนแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านัวๆลงไปจ้ะทุกคนนี่คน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  บีบบักนาวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ออกแนวส้มๆหวานๆเนาะพวกยำพวกนี้เนาะบีบบักนาวลงไปบีบบักนาวลงไป นี่มันต้องเปรี้ยวค่ะทุกคนยำของคาวแบบนี้ นี่คนๆบัดนี้เราก็ใส่หอมตั้งโอผักชีค่ะทุกคน เอาไปคนๆเพื่อความหอมกลมกล่อม นี่ใส่กับปูม้าของเราค่ะทุกคน ปูม้ากุ้งสดจ้ะทุกคนนี่ ปูม้าตัวใหญ่ๆเลยจ้ะทุกคน เห็นในคลิปเขายำเป็นตาแซ่บก็เลยต้อง เฮ็ดแล้วเมนูนี้เพราะว่ามีข้าวโพดนำนี่เราใส่ข้าวโพดลงไปค่ะทุกคน ตามด้วยแครอทจ้ะทุกคนนี่เฮ็ดคือร้านเขาเลยเฮ็ดคือร้านอยู่เมืองไทยเลยนี่ หอมแฮงทุกคนหอมหอมสุดยอดเลยค่ะทุกคนเมนูนี้ แบบ สีสันก็ออกมาได้คือกันเป็นตาแซ่บอีหลีค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวสิเคลียร์ให้ทุกคนเบิ่ง นี่ ยำแบบในร้านที่เขาขายเลยทุกคน เมนูนี้พูนถ้วยไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องอยากกินมาโดนแล้วรอซื้อปูม้าเป็นเดือน มื้อนี้เราก็ได้กินสักทีค่ะทุกคนนี่เป็นตาแซ่บบ่จ้า สีสันเป็นตากินแฮงจ้ามากินนำกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องพาแซ่บ ชวนชิมของเฮาคือเก่า มื้อนี้พามากิน ยำปลาร้าปูม้ากุ้งสด ใส่ข้าวโพดนำจ้ะโอ้เป็นตาแซ่บแฮงอยากกินเมนูนี้มาโดนแต่บ่มีโอกาสได้เฮ็ดจักเทื่อค่ะทุกคน ค่ะถ้าผู้ใดชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยค่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะมื้อนี้เฮาก็มี พริกหวานแล้วก็กะหล่ำ มากินแกล้ม กุ้งสดตัวใหญ่ๆ จักน้ำหายไปได้หมดพี่น้องมีแต่ตอนปูม้าตัวใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องเบิ่ง มาแซ่บๆนำกัน น้ำก็หายไปไสเบิดบุ อุ๊ยเหี่ยซ้ำหลายแฮง โอ้ยน้ำลายไหล คำแรกเลยมาจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง คิดอยากมาโดน ฮะ ดูดขามันพร้อม ปูม้าตัวใหญ่แฮงจ้ะ เบิ่งแต่ขามันก็ฮู้ แซ่บพี่น้อง แซ่บแฮง กุ้งสด เฮ็ดคือแบบเห็นในคลิปก็เลยคิดอยากพี่น้องเอ้ย มาจ้ะ ใส่ข้าวโพดนำ ทุบมาแล้วล่ะพี่น้องขาปู เขาเอิ้นก้ามปูเนาะ หวาน สุดยอดเลย จิ้มน้ำ <coughs> เสียงดังเลยนะพี่น้อง เสียงน้ำหอมข่อย โอ้ พี่น้อง เอาเปลือกมันออกดีๆ จิ้ม สุดยอด ยาวๆไปเลย ถึกใจ <coughs> มาจากแซ่บๆนำกัน ว่าสิไปนั่งกินนอกบ้านลองเลยพี่น้องเอ้ย จักแมงวันจักผึ้ง อ่อนอัวแฮง สุดยอดเลย ในที่สุดก็ได้กินปูม้าทุกคน ขออนุญาตไปเอาน้ำก่อนค่ะพี่น้อง มาแล้วพี่น้องจ้า <coughs> ไปกินน้ำ เผ็ด ต่อเลยค่ะ ปูตัวใหญ่แห้งจ้ะตัดครึ่งหนึ่ง ตัดครึ่งได้นี่มันก็เลยเป็นจังซี่เพื่อความกิน สะดวก <coughs> หอมตังโอ สดน้ำก่อน <coughs> พริกมักเขาข้อพี่น้อง กินเผ็ดเป็นจังซี่แหละ <coughs> ว้า อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเอาอยู่นี่ คืออยากกินสิไปซื้อก็บ่ได้แบบคืออยากกินแล้วไปกินบ่ได้ต้องใช้เวลา ใส่เวลาละลายปู ให้สิเตรียมเครื่องเตรียมหยังยำมันไปหาซื้อกินบ่ได้อยู่นี่ จัดมุมสวยเหมือนนี่ มันอยู่มุมใหม่ นี่ก็จะเป็นมุมประจำแหละถ้าสิไปขายข้างนอกแล้วก็ มันยัง บางวันมันหลาย ผึ้งก็หลาย ไม่สิตอดพี่น้อง ข้าวโพด พูนหัว พูนถูกอีกกินผู้เดียว คักบ่ล่ะ ขอโทษขออภัยโอ้ยจะเป็นดูดแน่ง หลง ฮะ โอ้ย ในที่สุดก็ได้กินปูม้าสมใจอยากพี่น้องเอ้ย มาเด้อมึงใหญ่ใหญ่ ขอเห็นยำแซ่บอีหลีว่ะ <laughs> ยำเองกินเองแซ่บเอง ถ้าเครื่องมันครกมันก็แซ่บดอกเนาะพี่น้อง ข้าวโพด กุ้ง สดๆเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย ข้าวโพดก่อน ผักชีปลูกเอง ขึ้นดอกล่ะ แซ่บน้ำหูน้ำตาไหลพี่น้อง มาเด้อจ้ะ กินยากกินซ่า แต่มันแสบเนาะ เผ็ดได้พี่น้องอยากกระแสบอยู่ คือจังใส่พริกบ่หลายนะ เผ็ดคือเก่า พริกปั่นมันก็เลยเผ็ด เนี่ย แสบเจ้าของหมดเลย เหลือแต่เครื่องเลยพี่น้อง ซดเครื่องก่อน รส กุ้ง จุ้งจุ้ง จุ้งสด แซ่บเผ็ดทั้งแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้ะ ของตอนใหญ่เฮากับหมดแหละว่าเป็นของเหลือเล่มเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขออนุญาตไปพักเผ็ดน้ำเลยพี่น้องเบิ่งเผ็ดปากแดงเมื่อล่ะ <laughs> บ่แม่นดอกลิปสติกแดง จ้ะ มื้อนี้ก็โอ้ จะเป็นแสบถึกใจ ยำปูม้ากุ้งสดจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าน้ำน้อยๆรสชาตินี่ ถึงใจสมอยากแห้งพี่น้องจ้า จ้ามื้อนี้ก็ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาบอกเป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อน เผ็ดปากแดงหมดเลย <laughs> มื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมจนฮอดตอนจบค่ะทุกคน ก็ บ่มีหยังสิเว้าขอบคุณค่ะพ้อกันใหม่มื้อหน้า บอกบ่ได้ เป็นไง